สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะคันนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากนะคะสำหรับ Toyota Vigo นะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ ล้างนะคะแล้วก็เอามาตั้งถ่ายรูปนะคะถ่ายคลิปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดรอบๆตัวรถของรถคันนี้บีฝากคุณลูกค้ากดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาบีลงเป็นคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมกันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ 2.5e ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะคะเป็นรถกระบะ4ประตู ตัวยกสูงนะคะเป็นตัวเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะเป็นรุ่น E นะคะ ตัวนี้เป็นตัว VN นะคะเป็นตัว VN Turbo นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถสีดำนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะในส่วนของไฟคู่หน้าตัวนี้นะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะโฉมตัวนี้เป็นโฉมแชมป์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะล้อนะคะเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะในส่วนของยางนะคะดอกยางลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะมีบันไดข้างให้เรียบร้อยได้เป็นรถสีดำนะคะเท่นะคะออกเท่สปอร์ตมากนะคะคันนี้สำหรับใครที่อยากได้ รีบจองนะคะคันนี้เพิ่งมายังไม่ติดจองเนาะมาพร้อมแม็กไลเนอร์นะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย นะคะสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะในส่วนของรถของร้านเรานะคะจะคัดเกรดมาแล้วทุกคันเกือบ 100% นะคะจะเป็นรถ ใหม่นะคะเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction เครื่องเสียงนะคะ เป็นจอนะคะตัวนี้จะมี navigator ให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ manual ด้านใน สภาพนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งมานะคะอาจจะดูมอมแมมนิดนึงแต่ลูกค้าจะได้สภาพใหม่ๆเดิมๆของรถเลยนะคะว่ารถสภาพเดิมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้โพสต์คุณลูกค้ากดแอดไลน์กันเข้ามาได้เลย นะคะขอรูปรถเพิ่มเติมขอ location นะคะเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับ ใครที่จะเข้ามาดูรถคันนี้นะคะเดี๋ยวย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะคันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ 2.5e นะคะเป็นตัว VN Turbo นะคะเป็นรถ กระบะยกสูง4ประตูนะคะหรือว่าตัว Prerunner นะคะคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 12.13 นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ถ้าคุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์สำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาท จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรหรืออยู่จังหวัดอะไรนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะคะ โทรเข้ามาคุยกับบีก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะบีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว หรือถ้าไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นวิ่งมีบริการรถสไลด์วิ่งส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีลงไปรถอะไรให้ดูกันอีกจะได้ไม่พลาดการติดตามชมเนาะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ